เขื่อนเจ้าพระยาเตรียมทยอยปรับลดการระบายน้ำเหลือ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังน้ำเหนือลดลงต่อเนื่อง สถานการณ์น้ำเหนือเริ่มคลี่คลาย กรมชลประทานแจ้งทยอยปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยา จากอัตรา สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เหลือ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะเริ่มทยอยปรับลดตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ลดลงตามลำดับในระยะต่อไป ทั้งนี้กรมชลประทานจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งระบายน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด